ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กับผมพีท เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ไดโนเสาร์ EP ที่2ผมต้องแบบทำโลกใหม่นะคือโลกเก่ามันค้างเว้ย สร้างโลกใหม่อีกว่า เลย ก็เลยต้องมาสร้างโลกใหม่นะครับ แล้วครั้งที่เช้าผมจะลงต่อจากคลิปนี้นะ ชุบ เหมือนเดิมนะครับ ชุบ มันพูดถึงว่าค้าง แบบ เสียงแค่นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว แบบให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเกมด้วยนะ ถ้าเสียงผมเบาเนี่ยเกมแบบเสียงเกมแบบมันดังกว่าเสียงผมอะ ครั้งนี้ขอไม่เปิดหน้าแล้วกันนะครับ คือมันเปิดหน้าทุกคนก็ไม่เห็นหน้าผมอยู่ดีเพราะ ผมอะเวลาเปิดหน้าผมไม่แบบ มาแบบผมไม่มีกล้องไงทุกคนถ้าผมมีกล้องจริงอะผมต้องแบบ เห็นหน้าผมแต่ ผมไม่มีกล้องแบบผมใช้แบบ กล้องในที่เอาไว้แอปอัดคลิปอย่างเดียวมันก็จะเห็นแต่มือผมมันแบบไม่เห็นหน้าผมไง ผมก็เลยขอแบบ ยกเลิกการไม่เปิดหน้าแล้วกันการเปิดหน้า คือครั้งนี้ผมจะอัดยาวๆเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็ เข้าเลย ผมกลับมาเป็น skin เก่าของผมแล้ว นั่นก็คือใช่แล้วครับ ผมเอง โอ้ย map มันไม่โหลดเว้ย คุณปลดล็อกแอคก่อนใช่ไหม ซึ่งแล้วตอนแล้วมัน fail ไปคลิปหนึ่งไง fail ไปคลิปหนึ่ง อย่านะ คือเราสามารถเดินบนน้ำแข็งได้นะ โอ้โห แล้วน่าจะสร้างบ้านแถวภูเขาหิมะนะเนี่ย โอ้ยลื่นลื่นลื่น ผมขอชุดเพชรทั้งตัวเลยแล้วกันนะ ช่วยเราไม่สะท้อนแล้วกัน ไม่สะท้อนนะครับ ผมขอแบบไม่สะท้อนนะ เกือบ ยุบโอ้ แหลก แบบลืมเอามาเอาฝาน เหล็ก ฝานเพชรก็ได้ ผมขอไม่เอาโชคลาภแล้วกันนะ ผมแบบว่าขออะไรที่แบบ ให้คนเร็วๆ ประสิทธิภาพดีอ่ะ แล้วมันก็พังอะนะผมต้องการแบบให้มันพังทุกคน ผมไม่ต้องการให้มันแบบไม่มีวันพังนะ คือแบบเราสามารถเสกได้เมื่อไหร่ได้ไง เราเสกได้ตลอดอ่ะ นี่เฮ้ยตอนนั้นอะไรอ่ะ ผมว่าวิลเลเจอร์ เฮ้ย ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งแบบผมเคยแบบตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปเว้ยผมแบบเล่น Minecraft แบบ เอาโหมดแบบ โหมดเกมโหมดหนึ่งอะแล้วผมแบบมันอยู่ใต้นี้เว้ยดีเอ็นอะ แล้วแบบอะไรรู้ไหมมันคืออะไรรู้ไหมไม่มีที่ไปหามังกร ผมพยายามหาแล้วทุกคน ผมก็ไม่เจอ ขอฟาร์มเหล็กหน่อย ขอเหล็กหน่อยแล้วกันเมื่อกี้เห็นโกเลมเสียอุ้ยอุ้ยว้า โอ้จ้า ไม่ได้แล้วก็แตก ไม่มีโล่โอ้ยลืมโล่ ลืมโล่โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมาบังคับอะไรวะเนี่ย ยังไงเจ้าก็มาหาข้าไม่ได้หรอก ข้ามีพลัง แบะแบะแบะเออเออมันมาเลยมันมาเลย ขอโล่ก่อน เดี๋ยวให้มันได้งี้ ช่านี่ เป็นยังไงล่ะสกินข้าก็เท่แล้วข้ายังเก่งอีกข้าอยากเป็นดีมากเลยโอ๊ย ข้าจะเป็นดีมให้ได้เลยวันเนี้ย นี่ไงได้เหล็กมาแล้ว เสกก็ได้นี่หว่า ชึบชึบ โอ้ยไม่ได้เล่นมานานเลยโอ้ยแหลก งั้นก็ขอแบบปีกด้วยเลยแล้วกันนะ เอาปีกมาบิน ปีกมันแบบแค่สองคน คงทนนะ นี่ เอาพวกมาเยอะๆเลย ใช้ปีกเยอะ เอา ไปเราไปหาที่สร้างบ้านดีๆกันดีกว่าไม่ได้บินนานลืมแล้ว คือมาครับผมไม่เคยแตะสักหยดเลยนะ โอ้ยนั่นมันน้ำหยดอะ โอ้ยบินยากว่ะ ไม่ได้บินนานแล้ว มันบินไม่ได้อะ แบบกูเป็นเป้าเล็งวะ จะไม่เกี่ยวอีกคนหนึ่งเขายังทำได้เลย กูชัดเจนเลยกูไม่ได้บิน โอ้บินได้แล้ว ดูดิ คือแบบแม่งแบบ เจ๋งอะ เดี๋ยว มันแบบหลุดไม่ทัน โอ้โหแบบเมื่อกี้แมปโหลดไม่ทันจนเห็นเหมืองอะ โอ้โห แบบมันบินเร็วเกินนะทุกคน ผมอยากได้ไบโอหมื่นอะ อยากบิน ฉันอยากบิน อ๋อ ไม่ได้อีก ลองอีกทีลองอีกที ชิปโอ้โหมันแบบอ๋อกระโดดครั้งเดียวผมจำได้อยู่มันต้องกระโดดครั้งเดียวนะ กูกระโดด2 ครั้งเมื่อกี้ โอ้ยวันนี้คลิปนี้มันจะบินเหรอมีแต่บินบินบิน ช่างเหอะเดินเหอะ ใส่ชุดก่อน ผมก็เพิ่งรู้นะว่าผมลืมเสกอาหารเนี่ย ยาสปีดมาให้หน่อย ยากระโดดสูง ยาล่องหน ยาสปีดมาไหนวะลืมแล้วเนี่ย ตูไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย ลองนี้ เดี๋ยว โอ้ย หายใจใต้น้ำมันเป็นโรควะ เอาขออาหารด้วยเลยละกัน อาหารขอเป็นปลาละกัน ลืมไปกูไม่ได้ใส่ปีกนี่หว่าเฮ้ยกูจะขี้ลืมไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้ไม่อยากไปแล้ว โอ้โหกูขึ้นไม่ได้ ขอมิ้วหน่อย ขอมิ้วหน่อย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ กลับมา ขอเตียงพก ไปตลอดเวลาเลยแล้วกัน EP 2นะก็จะน่าจะไม่มีอะไรอะนะ มา กูจะบินได้ โอ้โห นอนแล้ว นี่เนี่ย โอ้โหว้าย เชี่ย ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไร ลืมไปว่ากูลงแต่แอคออนไดโนเสาร์ กูไม่ได้ลงอะไรแอคออนอะไรนี่หว่า เจอหมู่บ้านแล้ว อุ๊ยอุ๊ย มีบีทรูท แล้วก็เมื่อไหร่จะเจอไบโอใหม่วะเนี่ย เจอแบบ โอ้ย โอ้โหโอเคสร้างบ้านแถวนี้นะครับ อยู่บ้านNPC ไปก่อนโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนใครที่ ดีเว้ย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะเฮ้ย โอ้ยขึ้นไปอ้าย ไม่กูลืมไป กูไม่ของกูต้องตกของกูตก เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ กูขึ้นดิ เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ วัด แล้วกูสร้างบ้านแถวนี้ก็ได้โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ โหสร้างแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เจอหมู่บ้าน NPC อ่ะทุกคน เนี่ยโอ้งั้นก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะ เอ้า เวล ให้กูเดินไปทำไมตั้งไกล ไม่เป็นไร ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดหน้านะ เพราะผมแบบ เปิดหน้าไม่ได้จริงๆทุกคน โอเคคลิปนี้ครับบ๊ายบายสวัสดี